สวัสดีค่ะ เจอกับป้าเซมอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าเซมพามาเที่ยวค่ะทุกคน วันนี้ก็พาลุงมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าป้าเซมมาทำอะไร วันนี้ก็คือวันเกิดเจ้าตัวเล็ก สุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องสตาฟขอให้น้องสตาฟเรียนเก่งนะคะ คุณลุงมิเชลก็ตั้งหน้าตั้งตานะลุงอยากกิน <laughs> วันนี้ป้าเซมก็พามาชิวๆนะงานวันเกิดเจ้าตัวเล็ก น้องต๊อปเอ้น้องสแตมสวัสดีเพื่อนป้ายางมานี่ดิ ชอบป้าเตียงป้าเซมเสียงสองอะสวัสดีครับเห็นไหม นี่ อันนี้สาวๆเขาก็ทำ ลวกหมี่อะหมี่เหลือง อันนี้พี่เซมมีช่องนะจ๊ะ ช่องเซมี่ channel นะจ๊ะ
ยังไม่สวยเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องเราต้องเน้นธรรมชาติ
เดี๋ยวคนไม่ดูนะคนไม่สวย
อ้าว
คนนี้มัน
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวก็ประมาณกี่โลไม่รู้เป็น10 โลมั้งเนี่ย ลุงบอกว่า เลี้ยงวันนี้กินไป1 อาทิตย์ <laughs> อันนี้แม่กับพ่อของน้องตีของเรานะคะเพื่อนๆ อันนี้น้องอะไรก็ไม่รู้น้องปุ๋ยใช่ไหมอ๋อน้องปุ๋ยหั่นแตงโม
ไม่ใช่ค่ะชื่อปูค่ะ
อ๋อน้องปูเหรอไม่ใช่น้องปุ๋ยเอาขอโทษป้าเซมจำผิด
ปุ๋ยยังไม่มาค่ะ
<laughs>
ปุ๋ยยังไม่ออน
อุ้ยแตงโมลูกเล็กแต่แดงเนาะ เออ อุ้ยคู่แฝดมาอันนี้ฮะ ใครหลอกกันเนี่ยฮะใครหลอกกันยกมือขึ้น อ้าว
รอเว้ยคนนี้รอเว้ย
อ่ะสองมือเลย
เนี่ยคนนี้รอ
น้องตีของเราทอดไก่นะทอดไก่ให้ลุงมิเชล <laughs> ลุงก็ตั้งหน้าตั้งตารอเลยเว้ยเฮ้ย ลุงแบบว่าบิ้วมากอ่ะ อันนี้เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่นะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าเซมจะให้ดูนี่หอมฟุ้ง ฝีมือน้องเบิร์ดของเรานี่เอง
ไปน้องยัง น้องยัง
ลุงก็หิวข้าวก่อนเจ้าภาพเลยเพื่อนๆกินไก่ทอด <laughs> ลุงเขาขี้หนาวออกแล้ว
เฮ้ยขอถ่ายรูปยัง
อ๋อเอาเลยค่ะตามสบายเรียบร้อยอันนี้มาเนี่ยนี่ไงป้าลุงซื้อโดนัทให้หนูมันคือโดนัทนะลูกรู้จักเปล่ารู้จักโดนัทเปล่า อ่ะเดี๋ยวป้าเปิดให้ซ้อมมานี่แล้ว ครับ จ้าเออยู่นี่ ชอบเปล่าชอบเปล่า หนูกินเลยป่ะ หนูกินเลยป่ะ ไหน หยิบ <laughs> อันนี้ป้าเซมก็ กินก๋วยเตี๋ยวนะเพื่อนๆ คุณลุงก็เบิ้ลสองอย่างเลยทั้งไก่กับข้าวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่
ขอปิดกันนะ ใส่พริก
เออปิดเลยลูกปิดเลย วันนี้ก็มีความสุขมากเลยนะคะเพื่อนๆสุขสันต์วันเกิดของเด็กน้อยนะคะ คนใหญ่ก็อิ่มไปด้วยนะ
อะต๊อก อันไหนแป๊บ เนี่ย
บอกไปพอแล้วพอแล้ว
ต้องไอ้นี่มันต้อง ยัง ให้ปิดไฟก่อน เร็วๆมาปางงัดขาขึ้นแต้ม อย่าเพิ่งอ่ะเริ่มต้นใหม่1 2 3
Happy to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you.